ค่ะวันนี้ที่ห้วยผึ้ง วันนี้ที่ห้วยผึ้งมีอะไรดีๆจะโชว์ <laughs> วันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องชาย น้องชายสมัยเรียนหนังสือไล่เตะตูดกัน อันนี้ ถั่วปีติ ถั่วปีหน้าแล้ง ป๊าด ลูกดกฝักดก พันธุ์หมากเขียวบ่ล่ะอันนี้
ฮะ
พันธุ์หมากเขียวบ่
เออพันธุ์หมากเขียวหมากไง
ดกเนาะ
แนวนี้เอามาจากหมอลำมีหมอลำมีตายแล้ว
หมอลำมี
หมอลำบุญ
หมอลำ อ๋อหมอลำบุญมี
มีแสงทองขนาด มีหน่อย
ดูพี่น้องดก ดกจังเลย ดกเป็นบ้าเขาเรียกดกเป็นบ้า อันนี้ตำอร่อยเนาะ
ถั่วปีนอกฤดู
ถั่วปี เจ้าของเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ เป็นสัตว์แพทย์ แพทย์สัตว์ อาชีพหลักคือปลูก <laughs> เนี่ยบ้านเราก็แบบนี้แหละ อาชีพดั้งเดิมคือปลูก
พาเห็นไปสูเห็นดอกมะเงาะพร้อมบัดนี้
โอ้ยเงาะก็ดก ดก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  ดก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 เป็นบ้าอะไรมาดูสิ ฝัก เขาเรียกฝักเด้เนาะ
ถั่วเขาเรียกว่าฝัก
ฝัก ถั่วปลีปลูกหน้าแล้งตำอร่อย อัน ปั๊มน้ำเอาน้ำขึ้นมาใต้ดินคือ น้ำใต้ดิน
น้ำบาดาล
เขาเรียกน้ำใต้ดินน้ำบาดาลเนาะ
ใต้ดิน
ถ้าสะออนเนาะมึงเนี่ย บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์อีหลีเนาะย่ำนี่เนาะ แม่นย่ำฝนกับบ่แม่นใช่ย่อยเด้
เราเลือกเอาบางจังสิมันจังแซ่บจังหวาน
ปลูกกินไม่ต้องซื้อใคร เราได้กินของที่แบบไม่ต้องฉีดยา
ขายได้เป็นพันเลยดิ
อันเนี้ย ขายทุกวัน
ขายทุกวันมื้อนี้พวกเฮาก็ต้มบ่ได้เก็บ
โอ้ ไปห่อข้าวต้มใส่วะ
นี่
บุญบ้านใด
ในบ้านนี่ล่ะโน่นนี่ล่ะ
บ้านโน่นนี่บ่ โอ้สุดยอด โอ้สุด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  อาชีพไอ อันไปทำคลอดให้วัวเขาน่ะ เป็นอาชีพรอง
อาชีพรอง สัตวแพทย์อาชีพรอง เกษตรผสมผสานอาชีพหลัก
การทำเกษตรคืออาชีพหลัก โอ้ ดู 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 กินใหม่ๆ สดๆ เนาะ หวานด้วย ชมสวน ชมสวน ขอบคุณนะคะ